ที่หลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยก็ดีเทวาลัยหลายๆแห่งทั่วประเทศสถานที่สำคัญหลายๆแห่งที่พี่น้องชาวไทยที่นับถือองค์เทพทางฮินดูก็คือองค์พระมหาพิฆเนศนั้นนะครับได้จัดงานพิธีจตุรถีนะครับที่ประเทศไทยนั้นจัดอยู่หลายแห่ง ส่วนที่อินเดียนั้นก็มีหลายเมืองมากเลยทีเดียวนะครับทั่วโลกเขาจัดงานเป็นการ เฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติบนโลกมนุษย์ของ พระพิฆเนศนั่นเองนะครับรายการของเรานั้นได้นำเข้า สินค้ามงคลถือว่าเป็นเทวรูปที่เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ผ่านพิธีจตุรถีปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ นำเข้ามา8องค์เท่านั้นนะครับสำหรับองค์พระมหาพิฆเนศนะครับ ปางอัครมหาเศรษฐีปางนี้ท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับในประเทศไทยนั้นหาได้ยากเลยเต็มทีนะครับ ท่านจะเห็นว่าเทวลักษณะนั้นจากอินเดียตอนใต้นะครับที่ศีรษะนะครับของพระพิฆเนศนั้นจะโพกศีรษะ เป็นรูปแบบของโยคลี โยคลีก็หมายถึงกูรูผู้รู้รอบด้านนะครับผู้รู้รอบทิศ นะครับปางนี้เป็นปางประทานพรนะครับคนอินเดียเขาเรียกว่าปางอัครมหาเศรษฐี ประทานพรนั่นเองนะครับเหมาะอย่างยิ่งกับบรรดาเจ้าของห้างร้านกิจการร้านค้าที่ต้องการความสำเร็จความรุ่งเรืองนะครับท่านที่เป็นผู้ที่นับถือองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วควรจะต้องนะครับมีปางนี้นะครับจะประสบความสำเร็จในธุรกิจการค้า นะครับ จัดสร้างด้วยเนื้อหินอ่อนที่เขาเรียกว่าเป็น natural marble นะครับ natural marble ก็คือหินอ่อนบริสุทธิ์แท้นะครับเกรด A ถ้าท่านไปเดินนะครับหาองค์เทพตามพาหุรัตก็ดีตามสถานที่ที่นำเอาสินค้าจากอินเดียเข้ามาจำหน่ายก็ดีท่านจะเห็นว่าถ้าเทวรูปนะครับองค์พระมหาพิฆเนศนะครับที่จัดสร้างด้วยเนื้อหินอ่อนนั้นนะครับมีหลายเกรดด้วยกัน เนื้อหินอ่อนนั้นถ้าจัดสร้างนะครับขนาด12นิ้วหรือ1ฟุตไม้บรรทัดนั้นปกติแล้วราคาบูชากันตามท้องตลาดนะครับที่พาหุรัตนั้นไม่ต่ำกว่า 12,000 บาทถึง 15,000 บาทต่อองค์ แต่ As Seen on Tarot TV นั้นโดยกูรูดร.ไมล์นั้นนะครับก็นำมาให้ท่านได้บูชาผ่านการปลุกเสกใหญ่พิธีจตุรถีปีที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าเข้มขลังด้วยพลังและความศักดิ์สิทธิ์เบิกเนตรโดยพราหมณ์จากอินเดียนะครับ ด้วยรูปแบบของการจัดสร้างแบบถูกต้องตามเทวลักษณะนะครับศิลปะอินเดียตอนใต้สีสันสวยสดงดงามสลับด้วยลายทองคำนะครับนี่ก็คือปางอัครมหาเศรษฐีปางประธานพรนั่นเองนะครับความสูงประมาณ12นิ้วหรือ1ฟุตนะครับตอนนี้ให้ท่านได้โทรเข้ามาบูชาจำหน่ายนะครับบูชาเพียงแค่องค์ละ 8,999 บาทเท่านั้น นะครับเป็นราคาที่น่าตกใจแล้วก็น่ารีบที่จะโทรเข้ามาบูชาเพราะว่ามีแค่8องค์ที่นำเข้ามานะครับ ดังนั้นท่านที่สนใจญาติธรรมนะครับ 083 000 0833 ของแท้นะครับที่ผ่านพิธีปลุกเสกใหญ่ต้องมีสติกเกอร์ทองคำสัญลักษณ์ของรายการ As Seen on Tarot TV ที่หน้ากล่องทุกครั้งท่านจึงมั่นใจได้ว่าได้ของดีนะครับราคานะครับคุณธรรม ท่านจะเห็นเทวลักษณะแล้วสวยสดงดงามอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเนื้อหินอ่อนนั้นเป็นหินอ่อนที่ใสสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับพร้อมทั้งให้ท่านได้บูชารวมถึงองค์พระแม่อุมาเทวีที่ท่านรอคอยหลายท่านได้สั่งจองเอาไว้นะครับบัดนี้ก็มีแค่8องค์ที่นำเข้ามาพร้อมกับองค์พระพิฆเนศนั้นนั่นเองนะครับ พระมารดาแห่งจักรวาลหรือพระแม่อุมาเทวีปางทุรคานั่นเอง จัดสร้างด้วยเนื้อหินอ่อนนะครับบริสุทธิ์เขาเรียกว่า Natural Marble สีสันสวยสดงดงามผ่านพิธีปลุกเสกใหญ่เช่นเดียวกันนะครับที่เมืองฤาษีเกตประเทศอินเดียศิลปะอินเดียตอนใต้นะครับจัดสร้างด้วยเนื้อหินอ่อนนะครับเป็นหินอ่อนธรรมชาติแท้ๆเกรด A นะครับ ขนาดบูชานั้นความสูง 12 นิ้วหรือ 1 ฟุตนั่นเองนะครับบูชาอยู่ที่นะครับ 8,999 บาทเท่านั้นปกติหน้าสินค้ามงคลชนิดนี้ถ้านำเข้ามาตามท้องตลาดถ้าท่านไปเดินดูตามพาหุรัตน์ท่านจะเห็นว่าถ้าเป็นหินอ่อนนะครับเกรด A แบบนี้ราคาไม่ต่ำกว่า 12,000 บาทขึ้นไปจนถึง 15,000 บาทแน่นอนนะครับแต่กูรูดร.ไมล์นำเข้ามาเพื่อให้ญาติธรรมนะครับ สามารถได้จับจองเป็นเจ้าของได้สินค้ามงคลคุณภาพดีแต่ราคาคุณธรรมนั้นต้องติดต่อนะครับมาที่ @seen on Tarot TV เท่านั้นมีเฉพาะ 8 องค์เท่านั้นนะครับที่นำเข้ามาในตอนนี้ถือว่าเป็นสินค้ามงคลอย่างยิ่งเลยทีเดียวเป็นของฝากของดีที่นำมาบอกกล่าวกับญาติธรรมนะครับสนใจต้องรีบโทรเข้าไปที่ 083 000 0833 นะครับเอาละครับตอนนี้ญาติธรรมรอสายอยู่ที่ 02 942 3319 นะครับนมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับท่านนี้โทรจากจังหวัด
กทมค่ะ
ครับคุณชรากรนะครับ
ค่ะ
คุณชรากร ดูรายการกี่ครั้งแล้วครับ
ดูบ่อยค่ะ แต่ทีนี้บางทีก็โทรไม่ติดมั่ง
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็อยากจะส่ง SMS ก็ส่งไม่เป็นนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับวันนี้โทรติดแล้วนะฮะคุณชรากร
ค่ะ ค่ะ
คุณชรากรวันเดือนปีเกิดครับ
ค่ะ วันที่20 สิงหาค่ะ
20 สิงหาคมนะครับ
ค่ะ
พ.ศ.อะไรเอ่ย
2496ค่ะ
2496วันอะไรครับจันทร์ถึงอาทิตย์
วันพฤหัสค่ะ
พฤหัสเวลาเกิดทราบไหมครับ
มันกลางคืนนะแต่มันไม่แน่นอนนะคะ
กลางคืนได้ครับผม
ค่ะ
วันนี้อยากทราบเรื่องอะไรครับคุณชรากร
ก็เรื่องคู่อะค่ะอาจารย์
ยินดีครับ
ก็สงสัย ไม่ค่อยดีเหมือนกับที่เขาดูกันเมื่อกี้อย่างนั้นละมั้งคะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะ
ค่ะ วันหนึ่งพูดกันยังไม่ถึง10 คำเลยมั้ง
ครับ1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณชลากรช่วยผมเลือกไพ่ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับเลือกมา1ใบ ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
ใบที่8จากซ้ายค่ะ
8จากซ้ายมือนะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8อยากจะถามเรื่องเนื้อคู่นะครับ
ค่ะ
คุณชลากรครับ ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจออกไพ่ชาลอต เนื้อคู่นั้นมันเหมือนการออกรบกันยังไงไม่รู้เหมือนนักรบอะ
ค่ะ
ที่จะ แสดงอารมณ์ต่อกันและกันอยู่เรื่อยๆคือพูดภาษามันไม่ค่อยสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจอะ
ค่ะ
นะอย่างที่คุณพูดว่าพูดยังไม่ทันถึง10 คำก็มีบางทีพูดขึ้นมาแล้ว มันไม่สบอารมณ์กันเลยอะ
ค่ะ
นะครับเปรียบเหมือนว่ากำลังจะออกรบกัน
ค่ะ
พอคนนี้พูดขึ้นมาปุ๊บผิดหูทันทีอะไรเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้น
อืม
นะครับไม่ต้องกังวลแต่แปลกมากเลยนะครับขอวันเดือนปีเกิดของ
ค่ะ
แฟนของคุณชลากรนิดนึง
วันที่5 ตุลาค่ะ
ครับผม
ปี2495
2495วันอะไรครับ
วันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อวันอาทิตย์ คือดูจากหน้าไพ่แล้ววันเดือนปีเกิดคุณชลากรนะครับ เนื้อคู่ของคุณชลากรนั้นนะครับเขาบอกว่าเป็นคู่ที่จัดอยู่ในคู่ที่สอง คู่แท้ คู่เวรคู่กรรมคู่ล้างคู่ผานของคุณถือว่าเป็นคู่เวรคู่กรรม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แรกๆเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าเพิ่งจะมาเป็นระยะ 3-4 ปีหลังนี้
มาเป็นตอนหลังเนี่ยค่ะ
เป็นตอนหลังนะครับพฤติกรรมเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วเขาจะมีวันเลิกกับอีกบ้านหนึ่งได้ไหมคะอาจารย์อย่างนี้ดูได้ไหมคะ
ครับผม ได้ครับเดี๋ยวให้จับไพ่แต่เวลาที่จับไพ่นั้นคุณชลากรคิดถึงชื่อของแฟนไว้นะฮะ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณชลากรช่วยผมเลือกไพ่นะครับ1 ใบครับ ใบที่เท่าไหร่ดีครับ
ใบที่8จากขวาอาจารย์ค่ะ
8 จากขวานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8แฟนมีชื่อว่าอะไรครับ
ค่ะ ประเสริฐค่ะ
คุณประเสริฐ คุณประเสริฐนี่นะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็58 59เนี่ยค่ะ
58 59แต่ว่าคุณประเสริฐนี้เชื่อไหมครับว่า คุณประเสริฐทำตัวเหมือนอายุน้อยไม่ได้อายุเยอะเลย
ค่ะ
เหมือนหนุ่มเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเพย์บอยยังไงชอบคน นะแล้วคุณประเสริฐนี่มาอยู่บ้านไม่ติดเลยไม่ได้อยู่กับคุณเลยนะ
ค่ะ
อยู่ไม่ติดเลยประเภทชอบนะไปท่องเที่ยวหรือว่าไม่ค่อยกลับบ้านเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ไปมีบ้านที่สองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับรู้สึกว่านะครับออกจากหน้าไพ่แล้วนะครับ อยู่ในความลุ่มหลงอยู่ครับ
ค่ะ
นะครับออกไพ่เกี่ยวกับสองถ้วยก็หมายถึงเขาปฏิสัมพันธ์กันมานะครับค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนคนนี้จริงๆคุณประเสริฐจริงๆพื้นฐานเป็นคนจิตใจดีมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับพูดจาอะไรน่าเชื่อถือนะครับมีน้ำใจนะครับแต่ว่าเป็นคนที่
เมื่อก่อนเป็นคนดีค่ะ
หนึ่งมัวเมาหลงไหลได้ง่ายนะครับชีวิตนั้นอยู่ในมุมหักเหได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเขาก็จะทำให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
นะครับแต่ก็นะครับดูจากดวงของคุณชลากรแล้วไม่ต้องกังวลคุณชลากรทำชีวิตไปตามปกติแต่เวลาเขากลับมาพูดกับเขาดีๆนะครับไหนๆมันก็เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะครับถือว่ายังไงอาจารย์ดร.ไมล์บอกแล้วว่าเป็นคู่ที่สอง คู่ที่สองก็สามารถที่จะประคองกันไปให้ถึงที่สุด
ค่ะ
นะครับถ้าเขายังคงทำหน้าที่ยังคงรับผิดชอบนะครับคุณชลากรมีลูกอยู่กี่คนเอ่ย
ค่ะ สามคนค่ะ
เหรอครับคนโตอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ โตหมดแล้วค่ะคนโตก็30กว่าแล้วค่ะ
โตหมดแล้ว โอ้ดีดีดี นะครับไม่ต้องไปกุ้มใจอะไรไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับทำชีวิตไปตามปกติ
ค่ะ
นะครับกลับมาบ้านแล้วถ้าเขากลับมาก็ไม่ต้องโต้คารมกัน
ค่ะ ค่ะ
ใจดีสู้เสือนั่นเอง นะครับเสือคนนี้จริงๆไม่ได้โหดร้ายอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะข้างนอกดูเป็นอย่างนั้นเฉยๆแต่ข้างในจริงๆไม่มีอะไรเลย นะครับเสียอย่างเดียวคือเรื่องของการเป็นนะฮะคนที่เพลย์บอยนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ นะครับในเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยแก้ปัญหาแนะนำคุณชลากรช่วงนี้หมั่นสวดมนต์บ้างหรือเปล่าเอ่ย
ก็โสดอยู่ค่ะ
สวดอยู่ประจำนะฮะ
ค่ะทุกวันนี้ก็ได้มาทางธรรมะเนี่ยค่ะถึงจะอยู่มาได้ทุกวันเนี้ย
ได้ ดีฮะดี เอาธรรมะข่มจิตใจเอาไว้ คุณชลากรเดี๋ยวดร.ไมค์แนะนำให้คุณไปเสริมด้วยการไปไหว้องค์พระตรีมูรตินะ
ค่ะ
แล้วอธิษฐานกับองค์ตรีมูรติให้คุณประเสริฐนั้นกลับมาเป็นพ่อบ้านนะครับ
ค่ะ
เป็นพ่อบ้านที่ดีตามเดิม นะครับสักวันหนึ่งเมื่อเขารู้ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ทองคำแท้ย่อมไม่หลอมละลาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อเขาผิดหวังจากหลายๆที่เขาต้องกลับมาเอง นะครับคนคนนี้ไม่ชอบบังคับ
แล้วอย่าง
นะครับไม่ชอบตีกรอบ
นี้จะเรียกว่าถูกของอะไรเนี่ยอาจารย์ว่าจริงไหมคะ
ดูจากนั่นแล้วคงไม่ใช่เป็นเรื่องไสยศาสตร์แต่เป็นเรื่องความชอบส่วนบุคคลเป็นความหลงไหลในชั่วครั้งชั่วคราวของเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วบังเอิญนะครับบ้านที่สองของเขานั้นเป็นคนที่ถูกใจกันมากๆผู้หญิงคนนี้ถูกใจเขาผู้ชายคนนี้ถูกใจผู้หญิงคนนี้จึงออกไพ่คู่รัก
ค่ะ
ให้คุณชลากรได้เห็นเมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นไพ่คู่รัก
ค่ะ
นะครับเขาถูกอกถูกใจคงจะทำบุญทำกรรมมาตั้งแต่ชาติที่แล้วมาร่วมกัน
ใช่ค่ะก็ต้องคิดว่าเป็นวิบากกรรมของเรานะคะ
วิบากกรรม นะครับไม่ต้องไปซีเรียส
ค่ะ
นะครับช่วงนี้อย่าลืมถ้าได้มีโอกาสไปอธิษฐานจิตขององค์ตรีมูรติก็ขอให้นะฮะคุณประเสริฐกลับมาเป็นพ่อบ้านที่ดีต่อไป
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณธรากรนะ
อาจารย์คะ
ครับผม
ช่วยบอกทีมงานว่าที่เมล็ดน้ำตาลพระศิวะยังค้างส่งอยู่เมล็ดหนึ่งนะคะ
อ๋อได้คุณชลากรบ้านเลขที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยว
15ค่ะ
ขอนิดนึงแหละอย่างละเอียดนะครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่15